สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ วันนี้พามาชมเพกาค่ะ เพกานะคะ บักลิ้นฟ้าบ้านเฮ้านะคะ เพกา ลูกแบบนี้นะคะ ขมๆนะคะ เพื่อนๆก่อนกินก็ต้มก่อนนะคะ อ่าต้มแล้วก็เผานะคะ เพื่อนๆเรียกว่าลวกก็ได้นะคะ แล้วก็เผาแล้วก็แกะแกะกินแล้วก็แกะออกนะคะ แล้วก็หั่นนะคะ เพื่อนๆหั่นหั่นแล้วก็กินกับลาบปลาดุกนะคะ กินกับลาบปลาดุกกินกับ ลาบเนื้อนะคะ เนื้อวัวเนื้อหมูค่ะ อร่อยดีค่ะ มีเมนู ก้อยเพกาก็มีนะคะ หั่นหั่นเผาก่อนนะคะ เผาก่อนแล้วก็หั่นหั่น แล้วก็เอาไปก้อยนะคะ ก้อยยำนะคะ ยำ เพกาลิ้นฟ้านะคะ บ้านเรามีสรรพคุณทางยาที่หลากหลาย โดยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งส่วนรากลำต้น ใบฝักอ่อนเมล็ด และก็เปลือกค่ะ ส่วนดอกก็กินได้นะคะ ดอกก็จะเอามายำ เอามาซุปนะคะ เอามาลวก เอามานึ่ง ต้มยำทำแกงได้นะคะ ผลของเขาก็กินอร่อยนะคะเพื่อนๆ เพกาสรรพคุณของเขาช่วยบำรุงธาตุช่วยให้เจริญอาหารนะคะ ช่วยบำรุงโลหิตนะคะ เพื่อนๆไหลเวียนโลหิตดีนะคะ รสชาติก็จะขมๆลดน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆลดน้ำตาลลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ ลดความดันนะคะ ต้านเบาหวานค่ะ ประโยชน์มากมายนะคะ สรรพคุณของเขาก็สรรพคุณก็เลิศนะคะ วิตามินซี วิตามินเอสูงนะคะ เพื่อนๆรู้จักกันดีในนามลิ้นฟ้านะคะ <laughs> ลิ้นฟ้าไม่ใช่ลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นฟ้าเพกาค่ะ อันนี้ก็จะขยายพันธุ์นะคะ ส่วนการขยายพันธุ์ก็ เมล็ดนะคะเพื่อนๆ เมล็ดก็จะปลิวไปตามที่ต่างๆ ก็เกิดขึ้นเป็นต้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ไปซื้อตาม ร้านขายต้นไม้นะคะเพื่อนๆ เขาขายต้นละห้าสิบบาทหกสิบบาทค่ะ ก็จะเอามาปลูกปลูกไว้ต้นสูงนะคะ ต้นสูงต้นใหญ่ ดอกเขาก็จะร่วงลงมานะคะ ดอกก็จะดอกน่ารักนะคะ ดอกสวยๆอวบๆนะคะ มีประโยชน์ก็มีโทษนะคะเพื่อนๆหญิงตั้งครรภ์ก็ ห้ามกินนะคะ <laughs> ห้ามกินเพกานะคะ อาจจะมี ฤทธิ์ร้อนนะคะ มีพิษนะคะเพื่อนๆ บำรุงโลหิต ช่วยบำรุงโลหิต และเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต แก้ไอขับเสมหะ เมล็ดแก่ของเพกาสามารถนำมาต้มดื่มเพื่อแก้ไอขับเสมหะได้ค่ะ แก้ท้องเสียส่วนรากและเปลือกของเพกามีสรรพคุณช่วยแก้ท้องเสียและบิดนะคะ ขับลมช่วยขับลมในลำไส้และแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ แก้ปวดเมื่อยใบและเปลือกของเพกาสามารถนำมาใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ แก้ปวดข้อเพกานำมาต้มมาช่วยบรรเทาอาการปวดข้อ และก็บำรุงธาตุรากและลำต้นของเพกามีสรรพคุณช่วยบำรุงธาตุในร่างกายนะคะ แก้ร้อนในได้ด้วยนะคะ แก้ร้อนในฝักอ่อนของเพกาสามารถช่วยแก้ร้อนในกระหายน้ำได้ ช่วยย่อยอาหาร รากเพกามีสรรพคุณช่วยกระตุ้นน้ำย่อยและช่วยในการย่อยอาหารค่ะ ลดน้ำตาลคอเลสเตอรอลนะคะ การรับประทานฝักอ่อนหรือยอดอ่อนของเพกาสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ แก้พิษงูสวัดเปลือกต้นเพกา เปลือกคูนและรากต้นหมูหมุนนะคะนำมาฝนทาบริเวณที่เป็นงูสวัดจะช่วยหายเร็วขึ้น แก้พิษหมาบ้ากัดนะคะ เปลือกต้นเพกานำมา ต้มแล้วพอกนะคะนำมาตำแล้วพอก บริเวณที่ถูกกัดค่ะ สมานแผลเปลือกและรากของเพกาสามารถนำมาสมานแผลได้นะคะ แก้บวม เปลือกและรากของเพกาสามารถนำมาใช้ทาแก้บวมได้ค่ะ แก้ฟกช้ำก็ได้นะคะ นำสาระดีๆมาฝากค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีค่ะ